ป๊าด พี่น้อง ฮวกกบ ป๊าด แป๊ด ปาดขึ้นมาบาดเดียวพี่น้องเอ้ย เป็นขาแล้วก็มี กัดหางแล้วก็มี ปาด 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 ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่านะครับ สำหรับหาอยู่หากินแบบบ้านๆ จากหนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะนะครับ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นเขาบ่ได้เข้าป่านะครับ มื้อนี้ลงท่งไฮ่ท่งนาได้สวิงกับครูน้อยนะครับ เพื่อที่เข้าไปหาส่อนหาสาเบิ่งนี่ครับ บวกเอาเจาะไอ้เจ๊ โอ้โห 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 มื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะได้มามื่นกระดอกกระเดี่ยว เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบสิบ่ได้ส่อนแล้วครับผม ไป บัดนี้เฮากลับไปลุ้นนำกันเนาะครับ ว่ามาหาส่อนนี่สิได้แน่บ่เนาะครับมื้อนี้เนาะ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าทิดชื่นสิได้พอได้ไปเอาะไปอ่อมบ่เนาะครับผม ส่อนฮวกครับมื้อนี้ ได้กระวิ่งมาแล้ว นี่ท่งไฮ่ท่งนาท่งนี่ละนะครับ คือการเลาะเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม มาลุ้นนำกันครับ ไปนอนเกียกเอาฮวกหั้น เขามาส่อนฮวกที่นี่มาเล่นแต่ซุ่มหนึ่งมาไล่ฮวกหนีหั้น นอนเล่นเสืออยู่ โอ้ย ส่อนไป เอา ผู้งงก็งง ผู้งงก็นอนงงไป นอนงงไป ผู้ส่อนก็ส่อนไป เอา เอา ลุกบาดนี่ เบิ่งเบิ่งแต่ละบาด โอ้ เที่ยวนี้นะ บาดละตัว สองตัว สามตัว หากินไปเรื่อยครับ เก็บไปเรื่อยๆ จังซี่แหละ เอา สี่ห้าตัวไปแต่ฮวก โอ้ เป็นขาโดดเบิดแล้วล่ะ
ขาแต่ว่ามันบ่ตัวใหญ่
ฮวกเป็นขาแต่ว่า
บ่ตัวใหญ่
แม่นฮวกกบน้องนี่ติ ตรงที่ตัวละซ้ำนี่นะ ตัวบ่ใหญ่ น้ำก็บ่เลิกดอก แต่ว่าน้ำใสๆ ฮวกกบก็บ่ทันได้ตัวใหญ่ปานใด แต่ว่ากัดขาแล้ว ฮวกน้องนี่ตัวบ่ใหญ่เนาะ คือฮวก แสดงว่าอันแม่เพิ่นก็สิตัวน้อยๆ เท่าเขียดโม่นี่คือได้บุ มีฮวกอยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็สิกัดหางแล้ว หนองทุ่งนานี่ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิมาไถแล้ว เอามาเก็บอีกเบิ่ง <laughs> มักหยอกก็มักหยอก เอ้า ผู้หยอกก็หยอก ตัวบ่ใหญ่ไหมฮวก อันนี้ฮวกหยังน้อย
กบน้อย
ฮวกกบน้อย เป็นฮวกกบน้อย
เดี๋ยวมันมัดตัวน้อย
ตัวบ่ใหญ่คือมื้อวานนี่เนาะ หนองมื้อวานนี่ฮวกกบตัวใหญ่ดี นี่ฮวกกบน้อย น้อยบ่ใหญ่ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ แหละครับ เบิ่งหม่องเขาว่ามันหลาย เขาว่ามันหลายขนาด ส่อนไปบักอย่างไกล บัดนี้มาลุ้นนำกันเบิ่ง ในนี่เลย <laughs> สิมีหน่อยมีหลายปานใดมาเบิ่งกัน โอ้ย เบิ่งนำกันเบิ่งบัด ส่อนมาฝาดหนึ่งฝาดหนึ่ง เขียดจะนาบ่เอา เขียดจะนาบ่เอา ยังขี้เต่าเอาอยู่ ไปขั่ว โอ้ เมื่อยหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด โอ้ย แปด เก้า 10 นะ บ่ทันหมด 11 12 13 14 4 15 16 17 17 ตัว คักขนาด เที่ยวนี้ 17 ตัว อย่างคักอย่างแน่ 17 ตัว มา มันขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้ เขียดจะนาไหม เบิ่งนี่ เขียดจะนาไหม มีแต่ตัวอ้วนๆ พุ้นน่ะ เอาอยู่บ่ เอาก็เอา คันเอาได้หลายแล้วเขียดจะนา เอา มันก็บอกว่าเอา พุ้น ขาวอากหลายพี่น้องเลย ฮวกกบไหม แต่ว่าแห่งเมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อยแฮง ฮวกกบ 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 พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย อันนี้มันกระดอกกระเดียแต่หั่น ขอโทษ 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 ปาด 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 ผัวเมีย แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ตัวใหญ่นี่ได้คักแล้ว วานนี่ฮวกตัวใหญ่ วันนี้ฮวกตัวบ่ใหญ่ครับวันนี้ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าถืกหลาย ถืกหลายคัก สองเทื่อสามเทื่อละ อย่าเด้อแต่แต่ หวงหมอนว่าแต่แต่เอ้ย แต่แต่ ว้า มันทันได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ฮวกกบ ฮวกกบ ถ้าไม่ใส่ขี้ แล้วจะแกงไม่อร่อย ถ้าเป็นฮวกกบเราต้องใส่ขี้ด้วยเวลาแกง ไม่งั้นมันจะแหยะนะครับ เราต้องใส่ขี้ โอ้ย เก็บบ่สนาสนายพี่น้องเลย คันมันตัวใหญ่นี่ คือหมู่บ้านนี่ เกือบเต็มติ๊กแล้วนี่ มันตัวใหญ่ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นฮวกเฒ่าไหม เป็นฮวกที่ว่าพร้อมที่สิกัดหางเลยไหม เห็นปะ มัน 30 พุ้นติบาทนี่ บาทนี่ <coughs> มาเทอีกแล้ว เอา บ่สนาเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย วะ คักขนาด เก็บ สนาเก็บดอก ผู้เก็บกับมันเก็บ ผู้สอนกับมันสอนเรามา เดี๋ยวเก็บอีกก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวเก็บอีกสักก่อน โอ้ย โอ้ มีแต่ขี้กระเหยาะ <laughs> มาลุ้นมาเบิ่งบัดนี้ เก็บก่อน ก็มีพอได้แน่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ ได้อีกคือเก่าล่ะพุ่น บาทละ 10 บาทละ 20 อาหยะอยู่นี่วะ ตัวน้อยบ่เอา คร้านบีบขี้ เอาแต่ตัวงาม เอาแต่ตัวใหญ่ โอ้ย จุ้ย กบ เก็บไปเรื่อยๆ กัน ส่วนมากมันหันก็ยังสิคือๆ แบบนึง บาทละ 10 กว่าอยู่ ว้าย มาที่อยู่ในฝึกหญ้า 15 16 ตัวก็เอาละ ไป ปั่นไปเรื่อยๆ ครับ ว้าย นี่ฝนกระดิ่นเพราะฝน อุ้ย เนี่ย ปั่นไปเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไป บาทถือบาทบ่ถือเลยวะ
เก็บเอา
เก็บเอาไป นี่ เต็มอาหยะอีกแล้ว ส่วนอยู่คือเก่า เก็บนำบวกน้อยๆ เนี่ยๆ นำข้างทุ่งไฮ่เกียไฮ่เกียนามาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เลาะตามสายทางมาเรื่อยๆ มาดูกันนะครับ มาลุ้นนำกัน ว่าสิพอได้บ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่ง เบิ่ง คือบ่ ว้าด วิ่งมาแต่ไสล่ะ มาสิกระดอกกระเดียแท้ เนี่ย พี่น้องเอ้ย ฮวกกบล้วนๆ เลยเบิ่งเนี่ย ป๊าดโธ่ มาแต่จังใดล่ะเนี่ย
โดดน้ำคลอง
โอ้ ตายตายตาย เก็บ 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 เสียงเขียดอีโม่ฮ้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเอิ้นฝนแล้วเพิ่นว่า นี่แหละ น้ำขอดๆ นี่แหละ เอาอีกเบิ่งกันนะ น้ำขอดๆ นี่มันเป็นจังใด
มาลุ้นนำกัน
ฮะ บ่ถืก ถืกบ่ถืก ถืกบ่ถืก ได้บ่ได้ นี่แหละครับ ก็หาส่อนนำจั่งซี้ล่ะ หม่องน้ำขอดๆ เนาะ ไฮ่กลางไฮ่กลางนาเพิ่นนี่ล่ะ ข้าวเพิ่นก็บ่ทันหว่านนะครับ เพิ่นไถดะไถหุดไว้ซื่อๆ เนี่ย หม่องน้ำก็รอแค่แหละ เห็นบ่ ว้าด ฮวกกบอีพ่อเอ้ย นี่มันคือคักคือแน่แท้ นี่ขนาดน้ำข้นๆ เด้เนี่ย เนี่ย คนมองข้ามว่าตั้งแต่น้ำมันน้อย แต่สิว่าสิบ่มีฮวกซะแล้วเพิ่นว่า มา ก็สิลองเบิ่ง คันบ่เหยาะก็บ่รู้ดอกนี่ก็ได้ ฝาดหนึ่งฝาดหนึ่งก็ได้เป็นร้อยแล้วครับ ได้เป็นร้อยตัวพุ้นละ พุ้นน่ะ อื้อ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มา มา มาเก็บเบิ่ง นี่ก็ใกล้สิเต็มถังละ ถังหมักน้ำแข็งนะครับเนาะ ถังใส่น้ำแข็งมา โอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เต้นเซียวๆ อยู่แต่ตัวใหญ่เลยพุ้น ป๊าดติโธ่ จะได้มันคือคักคือแน่แท้ เฮ้ย คันเฮาบ่มาส่อนเพิ่นก็สิ น้ำก็สิแห้งหนีจากเพิ่นคือเก่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิเป็นเหยื่อของนกของนี่ไป แต่ว่าเฮาก็ต้องมาเอาไปก่อน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ว่าแซ่บสุดๆ เนาะครับ ฮวกนาติปาตาเวรมณีสิกขา บ่มีดอกเด้อครับ ศีลข้อนี้ <laughs> จัดไปเต็มที่โลดครับ ฮะ นะ ไป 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 โอ้ย นอนหลีอยู่พี้ โอ้ คักขนาดเลย ไป ส่อนอีกครับ หาส่อนนำทุ่งนานี่พี่น้องเอ้ย หม่องน้ำข้นๆ ไหม โอ้ย เมื่อยจังได๋มาเมื่อยกระดอกกระเดะ นี่ส่อนมาไว้ เดี๋ยวจักสิมีหยังแหน่ดอกว่าทันได้หาเบิ่งอยู่ มีกะปู มีฮวก มีเขียดจ้ะนะ โอ้ย เบิ่งนี่ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อยคักเมื่อยแน่ ครับ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาสรุปยอดเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ ได้ส่ำมื้อวานนี่แหละ ได้หลายอยู่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้เปลี่ยนถังใหม่ เปลี่ยนถังเป็นถังหน่วยบักใหญ่หนึ่ง <laughs> โอ้ ตอนนี้คือสิเที่ยงสิบ่ายแล้วครับ ออกมาตั้งแต่เช้า มาหาเลาะแต่เช้า หิวข้าวเที่ยงละ เดี๋ยวเอาไปเอาะไปกินนำกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะก็สิได้อำลาพาจากเข้าไปในบ้านนะครับ วันนี้ไปหาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้รับชมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่อยู่คือเก่าแหละเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็นี่แหละครับ ผลงานออกหาอยู่หากิน เลาะหาส่อนคือเก่าแหละครับ มื้อใดได้ส่อนก็ส่อน มื้อใดขึ้นเขาก็หาจวด มื้อใดเข้าป่าก็หาเห็ดเนาะครับผม นี่ลงทุ่งนาก็หาส่อนหาสาคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ เบิ่งคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ